วันนี้มีเรื่องราวแปลกๆมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นะครับของชิ้นนี้มานะครับวันนี้ฝนฟ้าลมพายุมาอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะครับทั้งที่นะครับก่อนหน้านี้ก็ร้อนนะครับร้อนมากนะครับพอได้ของสิ่งนี้มานะครับ แค่พูดเล่นๆไปว่านะครับขอให้ ฝนฟ้าโปรยลงมาทีเถอะนะครับวันนี้ฝนตกอย่างน่าอัศจรรย์นะครับ ของสิ่งนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่านะครับเพิ่งเอามา เดี๋ยวเปิดในรถให้ดูนะฮะ อ่า เป็นนะครับ เส้นผมนะครับเส้นผมนางไม้จากภูพาน จังหวัดสกลนครนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครือเขาหลงหรือเส้นผมนางไม้ในรู้จักกันดีนะครับในชื่อของนะครับ เส้นผมนางไม้นะครับหลายคนก็เรียกเครือเขาหลงนะครับตัวนี้เป็นนะครับของป่าอาถรรพ์ที่ขึ้นชื่อว่าทางเสน่ห์เมตตานะครับคุณผู้ชมอันนี้ชุดนี้ที่ผมจะมานะครับบอกว่านะครับใครจะรับนะครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าปีนี้ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้จริงๆแหละนะครับเพราะว่าหายากมากนะครับ หายากจริงๆนะครับปีนี้ นะฮะ ใครอยากจะรับชุดนี้รีบเลยนะครับนะฮะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เอาเดี๋ยวจะพามาชมนะฮะ ใครอยากจะบูชานะครับชุดในพานนี้นะครับอยู่ที่ ปกติในห้าเก้าเก้านะครับตัวนี้อยู่ที่สี่ศูนย์ศูนย์รวมส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางให้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ และก็ในรถอีกนะครับ อันนี้เป็น รากสาวหลงนะครับรากสาวหลงหรือเส้นผมนางไม้นะครับเป็นมวลสารนะครับใครที่จะสร้าง วัตถุมงคลหรือนำไปประกอบพิธีกรรมนะครับอันนี้เป็นเครือเขาหลงนะครับอ่ะ ชุดนี้เลยนะครับนะฮะคุณผู้ชม ชุดนี้ก็อยู่ที่ เอางี้เลยกันนะครับใครจะรับคู่นี่ครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับรวมส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางให้ด้วยได้กันนะครับอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะฮะตัวนี้เป็นของหายากนะครับ เครือเขาหลงนะฮะ หมดเป็นครึ่งภูเขาเลยนะครับพานว่านะครับกว่าจะได้มาแค่นี้นะครับ ใช้เวลาเก็บเป็นอาทิตย์นะฮะ ก็ทยอยเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับใหญ่นะครับเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับนะเส้นสีดำสีแดงปนกัน นะครับตัวนี้ใครจะรับนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็รากสาวหลงใครจะรับนะครับตัวนี้รวมตัวผู้ตัวเมียกลิ่นหอมมากนะครับทั่วรถเลยนะครับหอมทั่วรถเลยนะครับใครจะรับตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีนะครับถ้ารับสองอย่างนี้ สามพัน บาทให้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวผมแถมให้ไอ้ไอ้ที่อยู่ในพานให้ด้วยเลยนะครับ นะฮะ นี่ฮะ เอาไปหมดชุดนี้เลย นะครับ สามพัน บาทนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ เห็นโทรกันเข้ามาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับเพราะว่า ทางวัดที่จองไว้ก็ ส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ พอมีก็เอามาแบ่งทาง เอฟ ซี นะครับเผื่อใครจำเป็นต้องใช้เป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับอันนี้เครือเขาหลงจากภูพานนะครับตัวนี้แรงจริงนะครับคุณผู้ชมนะฮะ ได้มานะครับเป็นของดีของเสน่ห์นะครับของเมตตามหานิยมนะครับโหมาวันแรกฝนตกฟ้าร้องนะครับคะนองคึกคักเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะครับ ตัวนี้ของดีจริงครับของดีจริงต้องมาจากภูพานนะครับเป็นป่าอาถรรพ์ที่ขึ้นชื่อว่าสุดยอดนะครับหากใครไม่มีวิชาอาคมหรือผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญในการเดินป่านะครับไม่สามารถเอามาได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะแต่ละซอกแต่ละมุมแต่ละเส้นทางหน้าที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยอาถรรพ์ของเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับการที่จะไปเอามาต้องบอกกล่าวมีคำบอกกล่าวคำขอต้องเป็นวิชาพรานป่าที่เขาชำนาญทางและเขามีนะครับ เซนส์และก็มีคาถาของเขานะครับมีวิชาของเขานะครับในการที่จะไปเอามาได้นะครับเพราะว่าพวกนี้จะบังตาบังนะครับบังทุกอย่างนะครับถ้าคนไม่มีบุญวาสนาเขาก็ว่าไม่ได้ครอบครองง่ายๆนะครับเส้นผมนางไม้นะครับเอาชุดนี้เอาไปเลยนะครับ สามพัน บาทส่งฟรีพร้อมชำระเงินให้ไปทางนะครับหรือใครต้องการใช้เป็นบางตัวนะครับก็ทักมาได้นะครับปีนี้คือที่สุดแล้วนะครับที่สุดแล้วที่จะหาได้นะครับมีน้อยนะครับ ใครมีไว้ครอบครองก็ถือว่าเป็นบุญบารมีนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้าหาเป็นสิริมงคลนะครับนะเส้นผมนางไม้นะครับตัวนี้นะฮะ อ่ะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝนตกตกหนักมากนะครับคุณผู้ชม นะฮะช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับติดธุระเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ก็โอ้โห งาน เยอะมากนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แทนคุณว่านไทยด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้งานเยอะมากนะครับคุณผู้ชมต้องขออภัยจริงๆนะครับนะฮะชุดนี้เลยนะครับใครจะรับนะครับปิดมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ